เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมคนเราต้องอาบน้ำ แล้วมนุษย์เราเริ่มต้นอาบน้ำกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วถ้าเราไม่อาบน้ำนานๆ มันจะเป็นอะไรไหม คือจริงอยู่ครับ ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศเขตร้อน แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยมีความรู้สึกไม่อยากอาบน้ำ หรือว่าขี้เกียจอาบน้ำกันบ้างแหละ ผมก็เลยไปค้นข้อมูลดูครับ ปรากฏว่าเรื่องราวของการอาบน้ำนั้นมันมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และก็มีเรื่องที่น่าสนใจในแต่ละประเทศหรือว่าแต่ละวัฒนธรรมก็มีเรื่องของการอาบน้ำที่แตกต่างกัน และนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะเล่าใน episode นี้ครับ มีหลักฐานว่ามนุษย์เราอาศัยอยู่บนโลกนี้นานกว่า สามแสน ปีแล้วครับ แต่ถ้าถามว่าเราเริ่มต้นอาบน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ สามแสน ปีที่แล้วไหม ก็คงต้องบอกว่าไม่แน่ใจครับ เพราะหลักฐานที่เรามีนั้นย้อนกลับไปได้เพียงแค่หลักหลายพันปีเท่านั้น แต่นั่นก็นานพอนะครับที่จะทำให้การอาบน้ำนั้นเป็นอารยธรรมหรือว่าวัฒนธรรมเก่าแก่ได้ แต่คำถามก็คือมนุษย์เราเริ่มต้นอาบน้ำกันตั้งแต่เมื่อไหร่อาบกันยังไง แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้นั้นไม่ได้เรียงลำดับตามความเก่าแก่นะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของการอาบน้ำหรือว่าพิธีกรรมที่มีการอาบน้ำเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง มีหลักฐานมายาวนานตั้งแต่โลกยุคโบราณแล้วครับ แต่ถ้าจะย้อนกันจริงๆเนี่ยข้อมูลบอกไว้ว่าการอาบน้ำย้อนกลับไปถึงชาวอินเดียโบราณ ก็คือย้อนกลับไปถึง ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล นั่นก็คือกว่า สองพัน ปีมาแล้วถูกบันทึกไว้ในงานพิธีกรรมที่เรียกว่ากัปปสุตรา ในศาสนาฮินดู พิธีกรรมนี้มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิต เช่น การเกิด การแต่งงาน และความตาย ซึ่งพิธีกรรมเหล่านี้ก็จะมีเรื่องของการชำระล้างร่างกาย หรือว่าการอาบน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งก็เดาไม่ยากครับ คือโดยส่วนตัวก่อนที่จะดูข้อมูลก็แอบเดาไว้ว่าเรื่องของการอาบน้ำเนี่ยมันน่าจะเริ่มต้นมาจากพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ถึงแม้ว่าพิธีกรรมกัปปสุตรานี้ครับจะผ่านมาแล้วกว่าพันปีก็ตาม แต่บางชุมชนในประเทศอินเดียนะครับ ก็ยังยึดถือแล้วก็ปฏิบัติกันอยู่ แล้วถ้าถามว่าประเทศจีนล่ะ สำหรับโลกยุคโบราณแล้ว ประวัติศาสตร์การอาบน้ำของประเทศจีนก็เก่าแก่ไม่แพ้อารยธรรมอื่นๆเช่นกันครับ คือสามารถย้อนกลับไปได้ในสมัยราชวงศ์ซาง นั่นก็คือ สามพัน กว่าปีมาแล้ว คือมีการค้นพบทางโบราณคดีจากซากปรักหักพังที่เรียกว่าหยินซู มีการค้นพบภาชนะที่ใช้ในการอาบน้ำ นั่นก็คือกาต้มน้ำขนาดใหญ่ และกาขนาดเล็กที่ไว้เทน้ำร้อน หรือว่าเทน้ำเดือดลงในอ่างอาบน้ำ และยังเจออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการขัดผิว ขจัดสิ่งสกปรกและผิวหนังที่ตายออกแล้ว โดยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้ชอบใช้อะไรที่มาขัดผิวหรือว่าสครับเบอร์อะไรนั่นนะครับ แต่ก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันดูเป็นโลกยุคปัจจุบันมากๆ ไม่น่าเชื่อว่ามันมีมาแล้วกว่า สามพัน ปีเหรอเนี่ย แล้วก็ยังเจอห้องน้ำของจักรพรรดิที่เรียกว่าหรูหราอลังการมากๆ อายุ สองพันสามร้อย ปี ตกแต่งด้วยกระเบื้องสวยงาม แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานขนาดนั้นแล้วก็ตาม รวมถึงมีระบบกำจัดน้ำเสียด้วยนะ และการอาบน้ำในอารยธรรมจีนโบราณนั้นก็มีความสำคัญขึ้นในยุคสมัยของราชวงศ์ฮั่น แล้วถ้าถามว่ามันสำคัญขนาดไหนก็คงต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าขุนนางข้าราชการต่างๆ ต่างได้รับอนุญาตให้ลาพักผ่อนอาบน้ำได้หนึ่งวันในทุกๆห้าวัน นั่นหมายความว่าใน สามสิบ วันก็คือหนึ่งเดือน เราสามารถลาอาบน้ำได้ห้าวันด้วยกัน โห ดีอะ มีใครอยากเอาเหตุผลนี้ไปลองลางานกันดูบ้างไหมว่ามันจะเป็นยังไงกันนะ และนี่ถ้ายังสำคัญไม่พอครับ ก็คงต้องเล่าเพิ่มว่าการอาบน้ำนั้นเป็นสาเหตุสำคัญสำหรับการประกาศวันหยุดของธนาคารเป็นครั้งแรกด้วยนะ โห เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับโลกยุคโบราณในเรื่องของการอาบน้ำนอกจากมีอินเดียและจีนโบราณที่เราได้พูดถึงกันไปแล้วครับ ถ้าเราจะไม่พูดถึงกรีกโบราณกับโรมันโบราณมันก็คงจะไม่ได้ มาที่ยุคกรีกโบราณกันก่อนละกันครับ ได้มีการค้นพบหลักฐานการอาบน้ำของมนุษย์มาตั้งแต่กลางศตวรรษที่สองก่อนคริสต์ศักราช หรือว่าพันกว่าปีมาแล้ว ได้มีการค้นพบห้องอาบน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ในพระราชวังที่มีชื่อว่าคนอส ที่อยู่บนเกาะครีตเคยเป็นศูนย์กลางของพิธีการและการเมือง ว่ากันว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดเมืองหนึ่งของยุโรป แต่สุดท้ายพระราชวังแห่งนี้ก็ถูกปล่อยร้างแบบไม่ทราบสาเหตุ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ พระราชวังคานอสแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งทางโบราณคดีที่ใหญ่แล้วก็สำคัญแห่งหนึ่งเลยสำหรับอารยธรรมกรีกโบราณนะครับ ซึ่งสำหรับพระราชวังแห่งนี้นอกจากมีการค้นพบห้องอาบน้ำที่เก่าแก่ที่สุดแล้ว ก็ยังมีการค้นพบอ่างอาบน้ำขนาดเล็ก อ่างล้างหน้า และอ่างแช่เท้าที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายส่วนต่างๆแบบส่วนบุคคล รวมถึงยังมีการขุดพบอ่างน้ำหินเสวตศิลาอันหรูหรา ที่เมืองอโคติรีบนเกาะซานโตรินีอีกด้วย ซึ่งต่อมาก็เป็นชาวกรีกโบราณเนี่ยแหละครับ ที่ได้มีการจัดตั้งโรงอาบน้ำสาธารณะ หรือว่าห้องอาบน้ำสาธารณะในสถานที่ที่เรียกว่ายิมเนเซียม ซึ่งยิมเนเซียมในภาษากรีกมาจากคำแปลที่ว่าเปลือย และสำหรับชาวโรมันโบราณนะครับที่เราเห็นกันในภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์กันบ่อยๆว่าโรงอาบน้ำหรือว่าห้องอาบน้ำของเขาเนี่ยเรียกว่าใหญ่โตจนจะเป็นสระว่ายน้ำได้อยู่แล้ว คือในยุคโรมันโบราณได้มีการพัฒนาระบบเครือข่ายของท่อระบายน้ำเพื่อส่งน้ำไปยังเมืองใหญ่ๆหรือชุมชนที่มีคนอาศัยอยู่จำนวนมากมีการใช้ระบบท่อประปาที่สามารถส่งน้ำไปยังอาคารหรือบ้านเรือนหรือบ่อน้ำสาธารณะได้ โดยโรงอาบน้ำในโลกของยุคโรมันโบราณนั้นเขาเรียกว่าเทอร์เม คือเป็นโรงอาบน้ำที่ไม่ใช่โรงอาบน้ำ เอ๊ะ ยังไง คือมันยิ่งใหญ่อลังการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกจำนวนมาก เช่นสถานที่ออกกำลังกาย สามารถใช้ในการพบปะสังสรรค์ หรือบางทีก็มีห้องสมุดห้องติวหนังสืออีกด้วย ก็อย่างที่บอกไปยิ่งใหญ่อลังการไหมล่ะ คือให้ลองจินตนาการดูนะ ว่ามันคือโรงอาบน้ำของจักรพรรดิ ก็มีทั้งโซนน้ำร้อน โซนน้ำเย็น หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เรียกว่าต้องครบครันเอาไว้คอยบริการ แต่ถ้ามีขนาดเล็กลงมาหน่อย สิ่งอำนวยความสะดวกก็อาจจะไม่ได้มีมากมาย เขาจะเรียกว่า บาวนีอี ซึ่งมันคือภาษาลาตินและผมอาจจะออกเสียงผิดนะครับ คือเป็นเกรดที่รองลงมา ซึ่งโรงอาบน้ำลักษณะนี้ก็หาได้ทั่วไปตามเมืองต่างๆในยุคโรมันโบราณ ซึ่งอธิบายง่ายๆครับ ก็เป็นเกรดรองลงมาครับ ซึ่งโรงอาบน้ำลักษณะนี้ครับ ก็เรียกว่าได้รับความนิยมและสามารถหาได้ตามเมืองต่างๆในยุคโรมันโบราณ อาจจะไม่ได้เล่าละเอียดมากนะครับ แต่นี่ก็คือประวัติเรื่องราวของการอาบน้ำในยุคโบราณ ทีนี้เรามาดูยุคกลางกันบ้าง ถ้าพูดถึงเรื่องของการอาบน้ำครับ จะไม่พูดถึงประเทศญี่ปุ่นก็คงไม่ได้ครับ เพราะประเทศนี้อย่างที่เรารู้ๆกันว่า เขามีวัฒนธรรมการอาบน้ำที่เข้มข้นแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียว คือพบว่าก่อนศตวรรษที่เจ็ด ชาวญี่ปุ่นนั้นอาบน้ำกันในบ่อกลางแจ้ง ก็คือบ่อน้ำพุธรรมชาตินี่แหละครับ โดยไม่ได้มีหลักฐานใดๆว่าในช่วงเวลานั้นมีการใช้ห้องน้ำแบบปิด ก็คืออาบกันแบบกลางแจ้งอย่างเดียว ญี่ปุ่นซึมซับศาสนาพุทธจากประเทศจีน ซึ่งนั่นก็ส่งอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นในหลายๆด้าน และเรื่องของการอาบน้ำก็เช่นกัน คือตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้ว วัดของชาวพุทธในยุคนั้นจะมีโรงอาบน้ำในวัด หรือบริเวณใกล้ๆวัด ไว้ให้กับพระสงฆ์ชำระล้างร่างกาย ซึ่งต่อมาก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปใช้ได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แน่นอนว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะการจะมีห้องอาบน้ำที่บ้าน หรือห้องอาบน้ำส่วนตัวในยุคนั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้น ถึงจะสร้างอะไรแบบนั้นในบ้านได้ โดยโรงอาบน้ำสาธารณะโรงแรกของประเทศญี่ปุ่น ว่ากันว่ามีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ในยุคเอโดะ แต่โรงอาบน้ำสาธารณะที่เรียกว่าสำหรับลูกค้าทั่วไปจริงๆ คือมีการเก็บเงินค่าใช้บริการ โรงอาบน้ำประเภทนี้จะเรียกว่าเซนโตะ เซนโตะแห่งแรกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเรียกว่าเป็นต้นแบบของห้องอบไอน้ำในยุคแรกๆของโลกเลยก็ว่าได้ โรงอาบน้ำเหล่านี้มักจะถูกสร้างขึ้นในถ้ำหรือห้องใต้ดินที่มีลักษณะเป็นหิน โดยหินเหล่านั้นจะถูกทำให้ร้อนโดยการนำไปเผาฟืน จากนั้นก็เอาน้ำทะเลราดลงบนหินร้อนๆ มันก็จะทำให้เกิดไอน้ำ ซึ่งมันก็คือซาวน่าที่เรารู้จักในโลกยุคปัจจุบันนั่นเอง โดยโรงอาบน้ำประเภทนี้ต้องบอกว่ามันเล็กมากๆ แล้วก็ไม่มีหน้าต่างด้วย เพราะเขาต้องการให้ความร้อนหรือว่าไอน้ำนั้นระบายออกช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้ แต่ข้อเสียของมันก็คือโรงอาบน้ำประเภทนี้นอกจากจะเล็กแล้ว มันยังมีความมืดที่เรียกว่ามืดแบบมืดสนิท และก็ไม่สามารถจุดเทียนหรือว่าก่อไฟใดๆได้ เนื่องมาจากความชื้นนะนะ อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าโรงอาบน้ำนั้นมีคนใช้อยู่หรือว่าไม่มี หรือว่าเวลาเราเดินเข้าไปเราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนมีคนนั่งอาบน้ำอยู่ คือแบบนี้ครับ คนที่จะมาใช้บริการโรงอาบน้ำประเภทนี้ก็ต้องไอหรือว่ากระแอมตลอดเวลาครับ แต่ไม่ใช่ว่าป่วยนะครับ การไอหรือว่ากระแอมเนี่ยเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ที่บอกให้ผู้ที่มาใช้บริการใหม่เนี่ยจะได้รู้ได้ว่าพื้นที่นี้มีคนใช้บริการอยู่หรือไม่ หรือว่ามีที่ว่างอยู่กี่ที่เพียงพอสำหรับตัวเองหรือเปล่า เรียกว่าใช้เสียงไอแทนป้ายบอกว่าว่างหรือไม่ว่างนั่นแหละ แต่สงสัยว่าถ้าต้องแกล้งไอหรือว่ากระแอมตลอดเวลาในการแช่น้ำหรือว่าอาบน้ำแบบนี้มันจะชิลเหรอ แต่ความมืดนั้นมันก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะ นั่นก็คือความมืด เอ๊ะ ยังไง เพราะโรงอาบน้ำในยุคนั้นครับไม่ได้มีการแบ่งแยกเพศ คืออาบรวมกันหมดความมืดก็เลยทำให้ไม่ต้องเขินอาย ว่าจะมีใครแอบเห็นของเรา คือมองไม่เห็นอะไรกันเลย ก็เลยไม่ต้องอาย อาบมันรวมกันแบบนั้นไปเลยชายหญิงอะ เอาจริงๆมันก็แปลกๆเหมือนกันนะ คือลองคิดดูว่าถ้าเรามองไม่เห็นน้ำที่เราจะอาบ เป็นใครใครจะกล้าอาบ หรือว่าถ้ามันมืดตื้อๆขนาดนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงโดนลวนลามก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครเป็นคนทำ เพราะมองไม่เห็นหน้า มองไม่เห็นอะไรกันเลย คือถ้าคิดคิดไปแล้วเนี่ยมันก็ควบคุมยากเหมือนกันนะสำหรับโรงอาบน้ำประเภทนี้ แต่ในที่สุดต่อมาโรงอาบน้ำประเภทนี้ครับก็ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่ดีด้วยนะครับ ก็เลยถูกยกเลิกให้ใช้ไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ครับ ด้วยเหตุผลในเรื่องของสุขอนามัยแล้วก็ศีลธรรม แต่ก็ได้มีโรงอาบน้ำแบบที่สองเกิดขึ้นในยุคตอนต้นของสมัยเอโดะในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เป็นโรงอาบน้ำที่แตกต่างจากแบบแรก คือมีห้องอาบน้ำร้อน มีห้องอบไอน้ำ ซึ่งโรงอาบน้ำประเภทนี้ก็ยังไม่แบ่งแยกเพศอยู่ดี คืออาบรวมกันหมด แต่อาจจะมีสัญลักษณ์ในการแบ่งแยกโซนชายโซนหญิงเท่านั้นเอง แต่หลักๆก็คืออาบรวมกันหมด เรียกว่ามันคือกฎข้อหนึ่งของโรงอาบน้ำสาธารณะในยุคนั้นของประเทศญี่ปุ่น และไอโรงอาบน้ำประเภทนี้แหละ เรียกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในหมู่ผู้ชาย เพราะจะมีตำแหน่งที่เรียกว่ายูน่าหรือว่าสาวอาบน้ำ นั่นก็คือสามารถจ้างให้ถูหลังหรือว่าสระผมได้ถ้าลูกค้าต้องการ ทีนี้มาที่คำถามสำคัญสำหรับคนที่ไม่ชอบอาบน้ำหรือว่าขี้เกียจอาบน้ำนั่นก็คือเราจำเป็นต้องอาบน้ำทุกวันไหมหรือว่าเราต้องอาบน้ำวันละกี่ครั้งกันอาบวันละครั้งได้ไหมอ่ะก็คงต้องบอกว่าเราอยู่ในประเทศไทยที่อากาศร้อนโคตรๆเดินไปข้างนอกก็เหงื่อชุ่มแล้วคนส่วนใหญ่ของประเทศก็เรียกว่าอาบน้ำเฉลี่ยสองครั้งต่อวันอย่างที่เราทราบกันนั่นแหละแต่สำหรับประเทศอื่นๆเขาไม่ได้ทำแบบนั้นคือหลายๆประเทศเลยล่ะที่คนไม่ได้อาบน้ำทุกวันเพราะว่าอากาศมันหนาวเช่นประเทศทางฝั่งยุโรปประเทศจีนหรือว่าประเทศญี่ปุ่นค่าเฉลี่ยการอาบน้ำของประเทศเหล่านี้ก็คือไม่ถึงเจ็ดครั้งต่อสัปดาห์หรือที่หนักสุดๆจากสถิติก็คือประเทศจีนที่มีคนกว่าครึ่งประเทศนั้นอาบน้ำให้ทายว่ากี่ครั้งต่อสัปดาห์ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือปึ้งสองครั้งต่อสัปดาห์พวกเรามาลองนับกันเล่นๆไหมว่าเคยไม่อาบน้ำนานสุดกี่วันสำหรับผมคำตอบคือห้าวันคือสมัยนั้นเป็นสมัยที่เรียนหนังสืออยู่นะครับแล้วก็ไปแคมปิ้งกับเพื่อนๆในประเทศไทยนี่แหละสักภูเขาหนึ่งแล้วอากาศมันก็หนาวมากคือหนาวแบบเลขตัวเดียวอ่ะแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกก็ไม่มีน้ำอุ่นนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงก็เลยตัดสินใจไม่อาบน้ำมันซะเลยถามว่ารู้สึกเหม็นหรือว่ารู้สึกแย่มากไหมก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าทุกคนก็คือไม่อาบน้ำเหมือนกันแล้วก็อากาศมันก็หนาวมากก็เรียกว่ารอดมาได้แต่พอลงจากภูเขาเท่านั้นแหละไม่เคยมีความรู้สึกอยากอาบน้ำมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยใครที่เคยมีประสบการณ์ไม่อาบน้ำหรือว่ามีเพื่อนที่ไม่อาบน้ำนานขนาดไหนคอมเมนต์มาอวดกันบ้างนะจะอวดทำไมใช่ไหมแต่อยากรู้อะคอมเมนต์มาเถอะ ทีนี้มาเรื่องจริงจังเรื่องวิชาการกันบ้างในมุมของวิทยาศาสตร์กับคำถามที่ว่าเราควรอาบน้ำทุกวันหรือไม่ ทุกคนก็คงเดาว่าในเชิงวิชาการเขาก็คงอยากให้เราอาบน้ำทุกวันถูกต้องไหมแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นคำตอบก็คือทุกวันนี้ยังไม่มีข้อสรุปว่ามนุษย์ควรจะอาบน้ำกี่ครั้งต่อวันหรือแม้กระทั่งวิธีการอาบน้ำที่ถูกต้องคืออะไรมันอาจจะฟังดูแปลกๆใช่ไหมครับแต่มันคือเรื่องจริงคือในปัจจุบันเราอยู่ในโลกที่มีไกด์ไลน์ในเรื่องของการล้างมือต่อสู้กับโควิด สิบเก้า แบบมีมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกแตกต่างกันแค่ภาษาเท่านั้นแต่การอาบน้ำนั้นกลับไม่ได้มีมาตรฐานเดียวกันอืม จริงๆอันนี้ก็น่าคิดนะ มันก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนทั่วโลกนั้นมีวิธีการอาบน้ำที่แตกต่างกันทั้งในเรื่องของวิธีการแล้วก็ในเชิงของปริมาณด้วยแล้วถ้าถามต่อว่าการอาบน้ำมันคือการทำความสะอาดร่างกายถ้าอย่างนั้นยิ่งอาบน้ำบ่อยเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีละสิใช่ไหม ถ้าให้ตอบสั้นๆก็คงใช่ แต่การทำอะไรที่บ่อยเกินไป มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป การอาบน้ำก็เช่นกัน เพราะการอาบน้ำมากไป มันจะทำให้ผิวเราแห้งและแตกได้ หลายคนที่ชอบอาบน้ำก็อาจจะเถียงว่า อ้าว แล้วยังไง ก็ฉันทาครีมมันก็หายแล้วป่ะ คืออธิบายแบบนี้ครับ พอผิวหนังของเรานั้นแห้งหรือว่าแตกเป็นแผล พวกเชื้อโรคมันก็จะสามารถเข้าไปได้ หรือในอีกมุมหนึ่งก็คือ ถ้าเราใช้สบู่ที่มีคุณสมบัติกำจัดแบคทีเรีย มันก็จะกำจัดแบคทีเรียตัวดีที่ผิวหนังของเรานั้นต้องการออกไปด้วย อ้าว สรุปแล้วเราต้องอาบน้ำบ่อยแค่ไหนกันเนี่ย คืออาบน้ำมากก็ตัวแห้ง ไม่อาบเลยก็ตัวเหม็นแล้วก็ตัวเหนียวด้วย โดยเฉพาะพวกเราที่อยู่ในประเทศเขตร้อน แล้วแบบนี้จะเอายังไงดี ในกรณีนี้ครับ ได้มีผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ย้ำว่าการอาบน้ำสระผมวันเว้นวัน น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพผิว และไม่ควรใช้เวลาในการอาบน้ำนาน เรียกว่าแทบจะวิ่งผ่านน้ำก็พอ ใช้สบู่ฟอกตรงจุดอับก็คือรักแร้แล้วก็เป้า พอได้ยินคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญแบบนี้ครับ ก็จะมีคนสองประเภท ประเภทแรกก็คือเข้าทาง ฉันไม่ชอบอาบน้ำอยู่แล้ว อีกประเภทหนึ่งก็คือจะบ้าเหรอ มาแนะนำให้ไม่อาบน้ำทุกวัน แกจะบ้าเหรอ แต่ถ้าลองไปค้นดูก็จะเจอคำแนะนำแบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมด อาจจะแตกต่างในเรื่องของรายละเอียดนะครับ และสิ่งหนึ่งที่แทบจะทุกคนพูดเหมือนกันก็คือ การอาบน้ำทุกวันนั้นไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพผิวอย่างแน่นอน รวมถึงการสระผมด้วยคือส่วนหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญออกมาพูดแบบนี้ เราต้องทำความเข้าใจข้อหนึ่งก่อนว่าสำหรับประเทศเขตหนาวนั้น บางคนที่เขาอาบน้ำทุกวัน ไม่ได้เกิดจากการรณรงค์หรือว่าอยากให้ประชาชนมีสุขอนามัยที่ดีจากกรมหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขอะไรนั่นหรอกนะ แต่มันคือความพยายามของบริษัทผลิตสบู่และแชมพูที่ต้องการสื่อสารออกไป เพราะยิ่งคนอาบน้ำสระผมบ่อยเท่าไหร่ สินค้าของพวกเขาก็จะขายดีขึ้นเท่านั้นแม้อากาศจะหนาวเพียงใดก็ตาม ดังนั้นในยุคหนึ่ง บริษัทผลิตสบู่และยาสระผมจึงออกโฆษณาชวนเชื่อให้คนอาบน้ำกันทุกวัน แม้มันจะไม่ดีต่อผิวของเรา แต่มันดีต่อกระเป๋าตังค์ของผู้ผลิต แล้วสรุปว่าเราควรอาบน้ำวันละกี่ครั้งหรือว่าบ่อยแค่ไหนกันแน่ ก็คงตอบเป็นตัวเลขยาก เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่ด้วย รวมถึงวัฒนธรรมการอาบน้ำของแต่ละชาติ หรือว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะผู้คนที่อาศัยอยู่ในประเทศเขตร้อนกับประเทศเขตหนาวมันก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วถ้าอยากถามต่อว่ามันต้องอากาศหนาวแค่ไหนถึงจะไม่อาบน้ำได้ คำตอบก็คือ แล้วแต่พี่เลยครับ แต่สุดท้ายแล้วครับ ไม่ว่าเราจะอาบน้ำกี่ครั้งต่อวันหรือว่ากี่ครั้งต่อสัปดาห์ เราก็ไม่ควรไปดูถูกคนอื่น หรือว่าคนชนชาติอื่นที่เขาอาบน้ำน้อยกว่าเราว่าเป็นคนสกปรก เพราะทุกคนต่างมีความแตกต่างทั้งในเรื่องของสภาพภูมิอากาศ หรือว่าวัฒนธรรมการอาบน้ำที่ต่างกันออกไปครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปดูถูกหรือว่ารังเกียจคนที่ไม่ได้อาบน้ำถ้า ไม่ได้ส่งกลิ่นรบกวนเราจนเกินไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับสำหรับ episode นี้อาจจะไม่ได้โหด อาจจะไม่ได้หนักอะไรมากครับ ออกแนวเป็นเรื่องใกล้ๆตัวนะครับ ที่แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยรู้แล้วก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่า สิ่งที่เราต้องทำอยู่ทุกวี่ทุกวันนั้นก็คือการอาบน้ำมันจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้แฝงอยู่ ใครฟังแล้วคิดเห็นหรือว่ารู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกับ The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันครับ